ใบเตยสุธีวันโผล่ไอจีแพทริเซีย หลังเฉลยเพศได้ลูกสาวทายาทหมื่นล้าน สิ้นสุดการรอคอยเมื่อนางเอกดังอย่างแพทริเซียกู๊ดประกาศท้องหลังแต่งงานโน้ตวิเศษ โดยเธอนั้นได้ระบุข้อความว่า Surprise Incredibly excited to announce that we are expecting our little one in 2023 Surprise ตื่นเต้นมากที่จะประกาศว่าเรากำลังจะมีเจ้าตัวน้อยของเราในปี 2023 และล่าสุด แพทริเซียกู๊ดโน้ตวิเศษ นั้นได้เฉลยเพศทายาทหมื่นล้านคนแรก สมการรอคอยทายาท รังสีสิงห์พิพัฒน์ โดยทั้งคู่นั้นก็ได้จัดปาร์ตี้เลี้ยงฉลอง พร้อมเฉลยเพศลูกคนแรกให้ทุกคนรับรู้ด้วยการตัดเค้ก ซึ่งแพทริเซียกู๊ดโน้ตวิเศษ ตัดออกมาได้สีชมพูนั่นคือได้ลูกผู้หญิง ท่ามกลางความยินดีและเสียงกรี๊ดสนั่น อีกทั้งงานนี้ ใบเตยสุธีวัน นั้นก็ได้โผล่ไอจีแพทริเซีย หลังเธอนั้นเฉลยเพศ ได้ลูกสาวทายาทหมื่นล้าน โดยงานนี้เธอก็ได้เข้ามายินดีโดยการคอมเมนต์อีโมจิรูปหัวใจให้อีกด้วย